ไม่ส่งพระให้ผมครับพี่เฮ้ยอะไรวะงงเด้ทำไมไม่ส่งพระให้ใช่ไหม เราก็นอนนี่กำลังเบลอๆอยู่เราใครวะ โหลครับแล้วนี่ใครครับพอดีผมมาปิดพระในเพจพี่ แล้วผมประมูลได้ผมโอนตังไป2 วันทำไมพี่ไม่ส่งพระให้ผม พี่ปิดเพจหนีผมเลยอ้าวละงานใหญ่กูเป็นตุเป็นตะเลยเป็นเรื่องเลยคราวนี้ <laughs> ตื่นเลย ก็เลยแบบงงว่าทำไมก็เลยอธิบายพี่ครับ ผมเนี่ยไม่เคยประมูลพระหน้าเฟซนะครับ ไอ้ที่พี่ประมูลเนี่ย มันอาจจะเป็นเพจปลอมหรือเปล่า ไม่รู้อะแต่ผมโอนตังไปแล้วอ้าวไอ้เหี้ยกูผิดแล้วคันนี้รับโทรศัพท์ไปกูผิดทันทีเลยเราก็เลยรู้จะทำยังไงดิ เราก็บอกพี่ครับอย่างนี้ละกันผมไม่เคยประมูลพระพี่น่าจะโดนเพจปลอมแล้วนะครับหัวขิงเลยเพจจริงของผมมาพี่คนติดตาม 180,000 คนนี่ออกขิงเลยคุยทับเลยเพราะว่าเพจเท่าที่ผมรู้เนี่ย เพจปลอมเนี่ยน่าจะผู้ติดตามเนี่ยจาก 30,000